เด็นคืออย่างนี้คุณผู้ชม ถามว่าที่เรานำเสนอข่าวที่มันเครียดกันมาทั้งหมดเนี่ยถามว่ามันไม่มีโอกาสกันหน่อยเหรอมันมีฮะมีโอกาสฮะเรามีวิกฤตในโอกาสแต่สำคัญคือมันก็มีโอกาสในทุกวิกฤตเหมือนกันวันนี้เราจะนำมาเสนอเรื่องของโอกาสในวิกฤตที่เราเจอนี่แหละคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยมีการคาดการณ์นะครับว่าข้าวสาลีเนี่ยมีความต้องการเพิ่มมากขึ้นอยู่แล้วนะพี่แตงกวาและสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเมื่อข้าวสาลีความต้องการมันมากขึ้น
ค่ะ
ปริมาณมันหายไปคนแย่งกันซื้อถ้าข้าวสาลีเนี่ยสมมุติว่าไม่สามารถหาซื้อได้แล้วคนก็จะมองหาราคาสินค้าที่มันทดแทนกันได้หนึ่งในนั้นคืออาจจะเป็นข้าวไทยเพราะฉะนั้นถามว่านี่อาจจะเป็นโอกาสของข้าวไทยหรือเปล่าที่จะส่งออกกันแบบโครมครามโครมครามกันแบบนี้วันนี้เนี่ยนะฮะเราได้รับเกียรตินะฮะจากทางรองอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศวันนี้ท่านสละเวลาที่จะมาพูดคุยกับเราเลยอย่างน้อยเนี่ยอยากให้พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวแล้วก็รวมถึงคนที่ทำเรื่องธุรกิจส่งออกข้าวเนี่ยได้ฟังกันนิดนึงฮะว่าในโอกาสตรงเนี้ยมันจะมีโอกาสไหมที่เราจะขายข้าวกันได้โครมครามโครมครามและขึ้นไปเป็นที่หนึ่งอีกครั้งหนึ่งวันนี้คุยกันหน่อยนะฮะกับคุณมนัสนิตจิรวัฒน์ครับรองอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศครับสวัสดีครับคุณมนัสนิตครับ
อืม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านรองครับท่านรองครับถามกันแบบเอาแบบว่าเป็นภาพรวมกันก่อนนะฮะว่าในช่วงปี 64 ที่ผ่านมาเนี่ยการส่งออกข้าวของไทยนี่ถือว่ากลับมาสดใสแล้วไหมครับท่านครับ
ค่ะปี 64 นะคะ อยากให้เห็นภาพว่าเราส่งออกข้าวไปทั้งหมด 6.12 ล้านตันนะคะ ซึ่งเพิ่มขึ้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ในสำหรับปี 65 เนี่ย เราตั้งเป้าไว้อยู่ที่ 7 ล้านตันนะคะ ก็เพิ่มขึ้นจากปี 64 นะคะ อยู่ที่14%นะคะ ส่วนปี 65 เนี่ย ในช่วงมกราเดือนเดียวเนี่ยนะคะ เราสามารถส่งออกได้ ไปประมาณ 400,000 กว่าตันแล้วนะคะ เพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมาประมาณเกือบ 10% นะคะ ค่ะก็อันนี้ก็
อืม
เป็นนิมิตหมายที่ดี มีแนวโน้มว่าการส่งออกข้าวไทยในปี 65 เนี่ยจะ มีโอกาสดีขึ้นนะคะ ค่ะ
ค่ะทำไมถึงปรับเป้าหมายของปี
ครับผม
65 ส่งออกมากกว่าปี 64 คะมีเหตุผลปัจจัยอะไรที่ทำให้เราคาดการณ์สัญญาณในลักษณะเช่นนั้นคะ
ค่ะสำหรับปี 65 เนี่ยนะคะ ที่เรากำหนดเป้าไว้เป็น 7 ล้านตันเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยทางด้านเกี่ยวกับค่าเงินบาทนะคะ ที่ขณะนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ 33 บาท ต่อ 1 เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นปัจจัยสำคัญเลยว่าถ้าค่าเงินบาทยังอยู่ในระดับนี้นะคะ
ค่ะ
การแข่งขันของข้าวไทยกับประเทศคู่แข่ง สำคัญเช่นเวียดนามเนี่ยก็น่าจะไปได้ดีนะคะเพราะว่าราคาเรากับเวียดนามสูสีกันนะคะ
อื ม
โอกาสที่ผู้นำเข้าจะเลือก ซื้อข้าวไทยก็มีโอกาสสูงนะคะค่ะ
ครับทีนี้ผมถามนิดนึงว่าถ้าเปรียบเทียบราคาข้าวต่อตันนะครับในปี 64 กับปี 65 เนี่ยเราถือว่าเราได้มูลค่าต่อหน่วยเพิ่มขึ้นด้วยไหมครับท่านครับ
มูลค่าต่อหน่วยถ้าเทียบกับปี65 6 64ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
มูลค่าต่อหน่วยตอนนี้ของเราลดลงนะคะเพราะว่า
อืม
เนื่องจากการแข่งขันทางด้านราคาเนี่ยนะคะถ้าเกิดราคาข้าวเราสูงเกินไปเนี่ยนะคะก็ผู้นำเข้าซึ่งตอนนี้เขาก็มีปัญหาทางด้านเศรษฐกิจในแต่ละประเทศเนี่ยโอกาสที่เขาจะนำเข้าข้าวในราคาที่สูงเนี่ยก็ยากนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้จริงๆการแข่งขันของเราเราเน้นไปที่ข้าวที่มีราคาที่แข่งขันได้นะคะ
อืม
อืม
ค่ะ
อืมครับผมทีนี้ประเด็น
ค่ะ
ไม่ได้เน้นว่าจะต้องส่งข้าวในราคาที่สูงนะคะค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ผมสนใจตรงนี้ว่าตอนนี้คือความต้องการในเรื่องของข้าวสาลีผมเข้าใจว่ามันมากขึ้นและจนคนแย่งกันซื้อเนี่ยจะบอกว่าโอกาสตรงเนี้ยคนจะเริ่มกลับมามองข้าวอื่นๆที่ไม่ใช่ข้าวสาลีและรวมถึงจะมามองข้าวไทยมากขึ้นไหมครับท่านรองครับ
ค่ะก็เป็นโอกาสของข้าวไทยนะคะทั้งในตลาดในประเทศและต่างประเทศนะคะเพราะในส่วนตลาดในประเทศเนี่ยจาก ปัญหาการขาดแคลนวัตถุดิบนะคะที่ผลกระทบมาจากรัสเซียแล้วก็ยูเครนเนี่ยนะคะก็มีโอกาสที่ปลายข้าวนะคะปลายข้าวของไทยซึ่งปกติแล้วก็ใช้เป็นวัตถุดิบอาหารสัตว์บางส่วนอยู่แล้วบ้างนะคะก็มีโอกาสที่จะ
ค่ะ
ผู้ประกอบการเนี่ยเมื่อเขาขาดแคลนเขาก็อาจจะพิจารณากลับมาใช้ปลายข้าวนะคะเพิ่มมากขึ้นนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องมาดูนิดนึงนะคะว่าราคาปลายข้าวปัจจุบันเนี่ยอยู่ในระดับที่เมื่อนำไปใช้เป็นวัตถุดิบแล้วเนี่ยสามารถแข่งขันได้หรือเปล่านะคะอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ผู้ประกอบการต้องพิจารณาค่ะ
อืม ค่ะ ตอนนี้เรามองตลาดไหนเป็นตลาดสำคัญของเราคะในภาวะสงครามของรัสเซียกับยูเครนแล้วข้าวไทยอาจจะมีได้รับอานิสงส์ในการส่งออกได้มากขึ้นเนี่ยค่ะ
จริงๆผลกระทบจากสงครามตรงนี้นะคะผลกระทบจากรัสเซียและยูเครนเนี่ยจริงๆตลาดข้าวโลกเนี่ย การส่งออกเนี่ยมันก็ไม่ได้มีเพิ่มมากขึ้นนะคะเพราะการบริโภคข้าวโลกก็ยังคงที่อยู่ที่ประมาณ40ล้านตันนะคะ
อืม
ค่ะ
เพียงแต่ว่ามันจะชิปไปที่ประเทศไหนเท่านั้นเองหมายความว่าจะประเทศไหนจะได้ส่งออกเพิ่มมากขึ้นนะคะตลาดก็ยังคงเป็นตลาดเดิมของไทยนะคะในภูมิภาคแอฟริกานะคะซึ่งเราก็มีสัดส่วนอยู่ที่ประมาณ40%กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ตลาดเอเชียนะคะอยู่ที่ประมาณร้อยละ
ค่ะ
28% นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่างที่เรียนไว้เบื้องต้นนะคะว่าขึ้นอยู่กับทางด้านเกี่ยวกับอัตรา แลกเปลี่ยนแล้วก็รวมทั้งค่าเฟดค่า ขนส่งด้วยนะคะเพราะว่าถ้ามีผลกระทบเกี่ยวกับเรื่อง รัสเซียและยูเครนเนี่ยอาจจะเจอเรื่องเกี่ยวกับค่าระวางเรือที่สูงขึ้นอันนี้ก็เป็นปัจจัยที่ทำให้เราอาจจะต้องมาพิจารณาว่า ต้นทุนของเราสูงขึ้นเนี่ยจะส่งออกได้มากขึ้นมากน้อยเพียงไรนะคะ
ผมถามแบบนี้ได้ไหมครับว่าตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าการแข่งขันในปีนี้เนี่ยจะบอกว่าเป็นการแข่งขันที่เท่าที่ผมฟังท่านรองมาเนี่ยเหมือนปีนี้แอบดุเดือดนิดนึงใช่ไหมฮะ
คือจริงๆค่ะตอนต้นปีเนี่ยเราคาดการณ์ว่าสถานการณ์จะดีขึ้นนะคะแต่ตอนนี้ ก็ไม่ใช่ว่ายังไม่ดีแต่เพียงแต่ว่าเราต้องมีการติดตามเป็นระยะนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยค่าระวางเรือเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นมากแล้วพอมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับต้นทุนทางด้านพลังงานเนี่ยส่งผลมันทางอ้อมให้กับการส่งออกข้าวนะคะซึ่งมันเป็นต้นทุนที่
ค่ะ
สูงขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้นำเข้าในภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้เขาก็ต้องมาดูว่าราคา ที่จะนำเข้าเนี่ยมันจะแข่งกับประเทศอื่นได้หรือเปล่านะคะค่ะน่าจะประมาณนี้ค่ะ
งั้นจะบอกว่าปีนี้นี่คือขอโทษนะฮะขอใช้ศัพท์วัยรุ่นเลยฮะท่านฮะจะบอกว่าปีนี้การแข่งขันข้าวเนี่ยพอมาเจอรัสเซียยูเครนนี่จะบอกกันว่าตัดราคากันเลือดสาดเลยไหมครับท่าน
ค่ะ
ไม่ขนาดนั้นนะคะเพราะจริงๆแล้วต่างกันนะคะเพียงแต่ว่า
ครับ
มันจะมีผลกระทบทางอ้อมเกี่ยวกับเรื่องของการขนส่งที่มันเป็นต้นทุนให้กับผู้ประกอบการส่งออกข้าวไทยนะคะ
อืม
ค่ะ
เรื่องของพลังงานนะคะตรงนี้แต่ในเรื่องของการบริโภคข้าวโลกเนี่ยก็ยังคงที่อยู่ที่ประมาณเท่าเดิมไม่ได้มีเพิ่มขึ้นเพียงแต่ว่า
ค่ะ
อยู่ที่ว่าการแข่งขันของเราเนี่ยจะแข่งขันกับข้าวจากประเทศคู่แข่งเช่นเวียดนามในราคาระดับราคาเดียวกันได้หรือไม่นะคะ
ค่ะปกติเรามีการส่งออกสินค้าข้าวของไทยไปยังยูเครนรัสเซียแล้วก็ประเทศข้างเคียงของประเทศที่กำลังมีสงครามเนี่ยมากน้อยแค่ไหนคะในสัดส่วนแต่ละปี
น้อยนะคะจริงๆแล้วรัสเซียกับยูเครนเนี่ยไม่ใช่ตลาดหลักของข้าวไทยนะคะเพราะเขาไม่ได้
อ๋อมันน้อย
อืม
บริโภคข้าวเป็นอาหารหลักนะคะเขาบริโภคข้าวสาลีอะไรต่างๆนะคะหลักประมาณแค่พันกว่าพันตันเท่านั้นเองนะคะไม่ถึงหลักหมื่นทั้งรัสเซียและยูเครนนะคะค่ะ
ค่ะ
อืมครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นตลาดข้าวไทยจะอยู่ที่แอฟริกาและเอเชียอย่างที่นำเรียนไปนะคะ
อื
อืมครับ
ม
ท่านครับทีนี้มันมีคำถามหนึ่งว่าตอนนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าข้าวในจุดที่เราจะต้องไปแข่งราคากับคู่แข่งมันก็มีเหมือนกันคือความต้องการตรงนี้คือเราปรับเพิ่มขึ้นอยู่แล้ว 14% เป็น7ล้านตันแต่ทีเนี้ยมันมีประเด็นหนึ่งที่เราสนใจก็คือว่าตลาดข้าวแบบพรีเมียมเนี่ยตอนนี้ถือว่าเรากำลังไปได้สวยไหมฮะท่านหรือว่าตอนนี้มันมีความต้องการมากน้อยขนาดไหนสำหรับตลาดข้าวพรีเมียมจากไทยครับ
ตลาดข้าวพรีเมียมนี่ก็คือหมายถึงข้าวหอมมะลิไทยนะคะ
ครับ
ตลาดข้าวพรีเมียมของเรายังขายได้ค่ะแล้วก็ปรับราคามาอยู่ในระดับที่แข่งขันได้โดยตลาดข้าวพรีเมียมก็เป็นข้าวหอมมะลิจะมีตลาดอยู่ที่สหรัฐอเมริกา นะคะจีนฮ่องกงนะคะ
อืม
แคนาดาสิงคโปร์นะคะซึ่งเราส่งดอกออกได้ประมาณปีละล้านกว่าตันค่ะประมาณ
อ๋อ
1.45 ล้านตันนะคะค่ะ
โอ้ก็ไม่น้อย
ยังไปได้สวยค่ะ
ไม่น้อยนะฮะท่าน
ค่ะไม่น้อย สัดส่วนก็ประมาณ23%ค่ะ
ทีนี้ครับเราล่าสุดเนี่ยเราเพิ่งมีข่าวดีกับทางซาอุดิอาระเบียไปเนี่ยตอนนี้ มีข่าวแว่วๆไหมฮะว่ามีคำสั่งซื้อมี PO จากทางซาอุดิอาระเบียมาถึงไทยในเรื่องข้าวหรือยังครับท่าน
สำหรับเรื่องซาอุดิอาระเบียนะคะก็อยากจะขออธิบายภาพเรื่องเกี่ยวกับผู้บริโภคข้าวในตลาดซาอุสักนิดนึงนะคะ
ครับ
ค่ะเชิญค่ะ
คือผู้บริโภคข้าวในตลาดซาอุเนี่ยจะแบ่งเป็น2กลุ่มใหญ่ๆนะคะกลุ่มที่เป็นชาวอาหรับแล้วก็ชาวเอเชียใต้ที่บริโภคข้าว บาสมาติเป็นหลักนะคะเพราะด้วยพฤติกรรมการบริโภคข้าวที่ชื่นชอบข้าวที่ประเภทร่วนนะคะเมล็ดยาวนะคะ ก็จะ บริโภคข้าวบาสมาติเป็นหลักแล้วก็เขาก็นำเข้าจากอินเดียนะคะ ปากีสถานเป็นหลักนะคะ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเป็นคนเอเชียนะคะ อย่างคนคือชาวฟิลิปปินส์อินโดนีเซียไทยเราเนี่ยแหละค่ะ ที่นิยมบริโภคข้าวเมล็ดยาวนะคะ แล้วก็ข้าวจำนวนพวกนี้ก็จะนำเข้าจากประเทศไทยแล้วก็เวียดนามนะคะ ส่วนใหญ่ ซึ่งถ้าเกิดอนาคตข้างหน้านะคะ โอกาสแรงงานไทยเนี่ยได้ไปทำงานที่ซาอุดิอาระเบียเพิ่มมากขึ้นนะคะ ตลาดตรงนี้ก็จะเป็นตลาดของไทยนะคะ เราก็จะสามารถขยายตลาดตรงนี้ได้เพิ่มมากขึ้น
อืม
จากเดิมเราเคยส่งข้าวไปซาอุเนี่ย ปีหนึ่งประมาณล้านขอโทษนะคะ ปีแสนกว่าตัน แต่ลดลงมาเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ถือว่าสถานการณ์การส่งออกข้าวในภาวะตอนนี้นะคะที่มีสงครามรัสเซียยูเครนด้วยเนี่ยมีอะไรที่น่ากังวลไหมหรือว่าเราจับตาเป็นพิเศษไหมเพื่อเตรียมการรับมือคะ
ตอนนี้เราก็มีการติดต่อประสานงานนะคะ กับทางทูตพาณิชย์ที่รัสเซียเป็นระยะนะคะ เพื่อติดตามสถานการณ์นะคะแต่ในส่วนตลาดรัสเซียกับยูเครนเนี่ยไม่ใช่ตลาดประจำของข้าวไทย เพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า
เราอาจจะไม่ได้ไปติดตามหรือโฟกัสตรงนั้นอย่างละเอียด เพียงแต่ว่าเราต้องมาดูผลกระทบข้างเคียงอะค่ะ เกี่ยวกับเรื่องพลังงานที่มีส่วน
อืม
ส่งผลต่อการขนส่งข้าวอะนะคะ อันนี้ก็จะต้องมีการติดตามตรงนี้อย่างใกล้ชิดนะคะค่ะ
ค่ะ
ครับผมจะบอกได้แบบนี้ไหมครับว่าตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย จะบอกว่ามันอาจจะไม่ได้กระทบต่อไทยมากและอาจจะเป็นข้อดีด้วยซ้ำจากการที่เราเนี่ยสามารถแข่งขันได้และบวกกับตลาดใหม่ที่เรามีคือซาอุดิอาระเบียครับท่าน
ก็พอสรุปอย่างนั้นได้ค่ะ เพราะว่าตลาดซาอุเนี่ยถ้าเกิดเขากลับมา มีแรงงานไปทำงานแล้ว มีการนำเข้าข้าวเพื่อไป ขายให้กับแรงงานไทยหรือแรงงานในกลุ่มเอเชียในที่ทำงานในซาอุเนี่ยก็สามารถที่จะเพิ่มการส่งออกข้าวไทยตรงนี้ได้มากขึ้น แล้วนอกจากนี้เราก็ยังมีโอกาสว่าถ้าเกิดซาอุดิเขาเปิดประเทศในลักษณะมีนักท่องเที่ยวเข้าไปประเทศซาอุดิอาระเบียเพิ่มมากขึ้นนะคะ โอกาสของข้าวไทยที่เป็นข้าวพรีเมียมนะคะ ในตลาดพวกภัตตาคารร้านอาหารเนี่ยก็น่าจะมีโอกาสเพิ่มขึ้นในตลาดซาอุดิอาระเบียนะคะค่ะ
อืมราคาข้าวไทยถือว่าแข่งขันได้อยู่ไหมครับในซาอุดิอาระเบียครับจากที่เราไปสำรวจคู่แข่งจากประเทศต่างๆมาครับท่านครับ
แข่งขันได้นะคะ เพราะซาอุดิอาระเบียเนี่ยเขาก็เป็นประเทศที่ ค่อนข้างที่จะมีเศรษฐกิจที่ดีนะคะ จริงๆข้าวเราที่แข่งเนี่ยก็แข่งกับข้าวเวียดนามนะคะ ในเกือบทุกตลาดเลยนะคะ ก็ข้าวเวียดนามช่วงนี้เนี่ยก็จะมีอาจจะมีบางช่วงที่เขาปรับราคาขึ้นมาสูง ซึ่งพอเขาปรับราคาสูงเนี่ยก็เป็นโอกาสของข้าวไทยที่ราคาไม่ต่างกันมากนะคะ แต่คุณภาพของเราเนี่ยนะคะ แล้วก็การส่งมอบข้าวที่ตรงต่อเวลาเนี่ยเป็นที่เชื่อใจกับผู้นำเข้า เพราะฉะนั้นก็จะหันมาสั่งข้าวจากไทยมากขึ้นนะคะ
อืมชัดเจนฮะทีนี้ท้ายที่สุดแล้วท่านอยากจะฝากอะไรถึงทางพี่น้องประชาชนไหมครับถึงเรื่องของเป้าส่งออกข้าวไทยว่าโอกาสในปีนี้เราจะมีโอกาสทวงแชมป์อันดับหนึ่งได้อยู่หรือเปล่าครับท่านฮะ
คือสิ่งที่อยากจะฝากทางพี่น้องเกษตรกรนะคะ ก็คือว่า อยากให้ท่าน ให้การดูแลเกี่ยวกับเรื่องการเพาะปลูกข้าวให้ได้คุณภาพที่ดีนะคะ เพื่อจะได้นำไปผลิตข้าวแล้วส่งออกไปตลาดต่างประเทศได้อย่าง คุณภาพเป็นไปตามที่ผู้นำเข้าต้องการ เพราะว่าจริงๆตอนนี้ตลาดแข่งขันเรื่องของคุณภาพที่ดีสำหรับการส่งมอบข้าวด้วยนะคะค่ะ อยากให้มีมาตรฐานที่ดีอะค่ะ
โอ้
โอเคค่ะ
อืม
วันนี้ต้องขอบคุณอย่างสูงเลยนะคะ ที่ร่วมพูดคุยกันคุณมนัสนิตจิรวัฒน์รองอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศกับประเด็นเรื่องสถานการณ์การส่งออกข้าวขอบพระคุณนะคะ
ขอบพระคุณครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ